รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอลสนับสนุนโดยกทปส สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยัง a show s l e p talk นะคะครั้งนี้เรายังคงคุยอยู่กับคุณเอิญกัญญากรนาคสมภพค่ะก่อนหน,น,น้านี้เราเรียนรู้แล้วนะคะว่าคุณเอิญป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ไปหาคุณหมอวันนี้เราจะมาอัปเดตอาการกันค่ะว่าล่าสุดอาการคุณเอิญเป็นยังไงรวมถึงขอคําแนะนําด้วยนะคะว่าคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยควรจะดูแลผู้ป่วยโรคซึมเศร้าอย่างไรกันบ้างคุยกันเลยนะคะกับคุณเอิญค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะถ้าถามถนึงอาการในปัจจุบันค่ะอาการเป็นยังไงบ้างคะดีดีดี นี่คือเราเราผ่านการทันยาช่แล้วก็การบําบัดเชื่อว่าหลายท่านก็จะมีคนรู้จักที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่คคนที่ไม่ได้เป็นคนที่อยู่รอบข้างบางทีก็จะสงสัยตัวเองว่าฉันควรจะพูดกับเขาอย่างไงดีนะจริงๆแล้วกันว่าประการแรกเลยอะค่ะคือเราต้องมองผู้ป่วยว่าไม่ใช่ผู้ป่วยแต่เข้าใจทวีตเขาเหมือนคนปกติอะค่ะ คือถึงแม้ว่าเราจะป่วยอะค่ะแต่เราไม่ได้ดาวตลอดเวลาแล้วเราไม่ได้ต้องการให้ใครมาแบบเธอป่วยย้ำเตือนเราตลอดเวลาสิ่งที่เราต้องการคือความการใช้ชีวิตแบบมนุษย์ปกติได้อันนั้นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือคําพูดบางคาพูดมันรุนแรงจริงๆคําพูดประเภทที่ว่าคิดเราเองหรือเปล่าถ้าคิดได้คิดไปแล้วไม่ต้องรอให้ใครบอกอืลองมองคนที่ชีวิตแย่กว่าเราสิเขาก็ยังอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้เชื่อไหมว่าคําพูดเนี้ย ทาให้อยากตายนี้เลยนะบางทีเพราะมันรู้สึกโกรธตัวเองมันรู้สึกว่าเออชีวิตฉันดีขนาดเนี้ยฉันยังอยู่ไม่ได้ฉันนี่โคตรอ่อนแอฉันโคตรแย่เลยโอ้แต่ไม่ได้เป็นทุกคนนะหรือคําพูดประเภทที่ว่าอันนี้ก็เจอบ่อยพ่อแม่อุตส่าห์เลี้ยงเรามาจนโตอืมเอินเคยตอบคนนึงกลับไปบอกว่าเอาเขาบอกให้นึกถึงนะพ่อแม่สิแล้วเอินตอบกลับไปมอถ้านึกถึงนะพ่อแม่เอินไม่อยู่แล้วตอนเนี้คือ มันฟังดูแรงเนาะสำหรับบางคนแต่เราต้องเข้าใจว่าแต่ละคนนะคะชีวิตเขาประสบสิ่งต่างๆมาไม่เหมือนเราชีวิตขนุนอชีวิตเอิญเราต่างคนต่างมีปัญหาแต่เราเจอมาไม่เหมือนกันเราไม่สามารถใช้ประสบการณ์ของเราไปทาบทับได้อ่าใช่หรือบางคนบอกว่าก็แค่คิดในแง่บวกแสดงว่าคุณทําได้เราทําไม่ได้ไงแล้วทุกครั้งที่มันพูดจาแบบนี้คะ่ะมันเป็นการตัดสินมันเป็นการตอกย้าว่า คุณหวยคุณหวยคุณหวยคุณอ่อนแอทําไมคนอื่นทําแบบนี้ทาไมคุณไม่ทาทาไมคุณทําไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สําคัญที่สุดจริงๆเราไม่ใช่คาพูดได้ซ้าไปนะคะมันคือมายเซตมันคือทัศนคติที่มีต่อผู้ป่วยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะไม่ตัดสินใครแล้วเราอยากจะชวนเขาไปหาหมอมันจะพูดยังไงให้เขายอมไปหาหมอกับเราเราคุยได้นะคะว่าว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้หรือเราเคยดูรายการนี้ที่เป็นแบบนี้หรือเราเคยเห็นคนที่เป็นแบบเนี้ย เขาบอกว่าไปหาหมอแล้วดีขึ้นนะส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะยังไม่ยอมรับแต่เรา insert ไเอเดียเ้นหัวเขาก่อนใช่น<อ>นไปเรื่อยเรื่อยหรือมันมีวิธีหนึ่งที่คนในวงการซึมเศร้าชอบใช้กันคือเอาข้อมูลนะคะ่ะไปวางๆางไว้เปิดทีวีหลอกหอกซุ้มเศร้าให้มันพัน่าน,านให้มันันานตาเอาข้อมูลไปวางๆางไว้แล้วคนที่ เราสงสัยว่าเขาป่วยหรือเขาคือ,ค,อคือเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ค่อยปกติอะ่ะคือปกติคือเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเขามีอะไรบางอย่างแต่เขาแค่ไม่รู้มันคืออะไรอีกวิธีหนึ่งที่เวิร์กเหมือนกันคือถ้าเรารู้จักคนที่ป่วยอยู่แล้วแล้วเขารักษาแล้ว,ลวเขาดีขึ้นบางทีเราค่อยๆตะล่อมเขาให้ไปคุยกับคนนั้นก็ได้เพราะบางอย่างคนที่ไม่ใช่ผู้ป่วยด้วยกันคุยกันไม่ได้ บางอย่างต้องเป็นผู้ป่วยด้วยกันถึงจะเข้าใจกันร,รู้สึกว่าพวกเดียวกันเราจะเคลียร์กันได้เชื่อ uh huh. ว่าที่เราได้คุยกับคุณเอิญวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สาหรับผู้ชมหลายท่านแม้ว่าหลายท่านบอกว่าฉันไม่ได้เป็นคนรอบข้างเป็นคุณก็ได้ประโยชน์เหมือนกันวิธีในการดูแลจัดการหรือพูดคุยกับผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือหลายท่านมีปัญหามานานแล้วไม่คาดคิดว่าตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้าพอฟังเคสของคุณเอิญอาจจะเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะ มีเอกเกิดขึ้นลองเช็คลิสต์ดูนะคะคุณเอินก็บอกไปหลายข้ออยู่เหมือนกันแล้วก็ไปหาคุณหมอเลยค่ะนะ,ค,ะนะคุณหมอช่วยได้จริงๆวันนี้ขอบคุณคุณเอินนะคะขอ,คขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ,คคะเรามีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากกันเป็นประจำนะคะกับอย่างแอดฮาร์โชเซลทอค่ะ